สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ หลังจากไปเก็บกระเทียมป่ามาวันนี้สาวก็จะพามาทำเพสโต้กระเทียมป่านะคะ มาติดตามรับชมกันเลยค่ะ และนี่ก็เป็นใบกระเทียมป่าที่ไปเก็บมานะคะ สาวก็เอามาล้างเมื่อวานนี้เนาะ แช่น้ำไว้นะคะ ล้างน้ำส้มสายชูด้วย เขาจะได้สะอาดแล้วก็ปลอดแมลงนะคะ สาวก็ล้างเรียบร้อยแล้วเนาะ ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ แล้วก็แช่น้ำไว้เนาะ มาตอนนี้ก็จะมาหั่นนะคะ กลิ่นหอมหอม อยากกินกับน้ำพริกจังเลยอ่ะ <sighs> หอม ทางไทยถามนะคะว่ารสชาติเป็นยังไงเนาะ เขาหอมกระเทียมนะคะ แต่ว่าเขาอร่อยเหมือน เวลาผัดเหมือนต้นหอมเนาะ กระเทียมกับหอมปนกัน ไม่ฉุนแสบตาเหมือนต้นหอมนะคะ นี่นะคะก็ได้ นี่เนาะ หนึ่งถ้วย เดี๋ยวไปเตรียมเครื่องปั่นกันค่ะ และนี่ก็เป็นส่วนผสมที่จะมาทำเพสโต้ในวันนี้นะคะ ที่สาวเตรียมไว้เนาะ ก็มาดูอันนี้ก่อนนะคะ อันนี้ก็จะมีกระเทียม อันนี้ก็จะเป็น Mandeln ถั่วอัลมอนด์เนาะ ที่เขาบดแล้วนะคะ แล้วก็ชีสนะคะ ตัวหลักก็คือใบกระเทียม อันนี้ก็น้ำมัน olive นะคะ olive oil แล้วก็พริกไทย เกลือนะคะ เนาะ ก็คืออันนี้นะคะ แล้วก็จะใส่โถปั่นนะคะ โถปั่นอันนี้สาวแบบเก่าแก่มากนะคะ ซื้อตั้งแต่ปี 2002 เนาะ แล้วก็จะใส่น้ำมัน olive oil ลงไปก่อนนะคะ ใส่ใบกระเทียมป่าลงไป จะใส่ลงไปเลย แล้วก็กระเทียมนะคะ อันนี้เป็น olive oil อย่างดีเลยนะคะ ที่คุณสามีเขาสั่งมาเนาะ เขาจะสั่งมีน้ำมันหลายอย่างเลยค่ะ ที่เขาสั่งมาเนาะ แล้วก็พริกไทย เกลือนะคะ เดี๋ยวมาชิมรสดูอีกทีค่ะเนาะแล้วก็ปั่นค่ะ ละเอียดยิบเลยกลิ่นหอมมากค่ะ เนาะเดี๋ยวลองชิมดู <laughs> ในนี้เนาะ อร่อยแล้ว เดี๋ยวเทใส่อันนี้เนาะแล้วก็มาผสมใน ถ้วยนะคะ และนี่ก็เป็นซอสกระเทียมป่าที่ปั่นเมื่อกี้นะคะ อันนี้ก็มีแค่กระเทียม พริกไทยแล้วก็เกลือนะคะ สาวจะปรุงเพิ่มนะคะ มาปรุงข้างนอกเพิ่มเนาะ ก็คือพริกไทยนะคะ แล้วก็ อันนี้นะคะ อันนี้ก็คือ ถั่วอัลมอนด์ที่บดแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ สาวจะยังไม่ใส่ชีสลงไปตอนนี้เนาะเพราะว่าสาวจะใส่ขวดไว้และนี่ก็เป็นขวดที่ สาวล้างน้ำร้อนแล้วนะคะลวกน้ำร้อนแล้วเนาะ ก็จะเก็บไว้ได้นานนะคะใส่ตู้เย็นไว้เนาะ ก็ จะเทบางส่วนลงไปก่อนนะคะในนี้เลย หอมอร่อยสาวชอบ <laughs> เพราะว่ามันมีถั่วนะคะ แล้วก็ใส่ชีสเนาะหอมๆตอนทานนะคะเนาะ ก็ใส่ขวดเก็บไว้นะคะ แช่ตู้เย็น วันนี้สาวทำก็จะทานเลยนะ ติดมือ ดูดนิ้ว <laughs> นี่เนาะ เก็บไว้แช่ตู้เย็น เดี๋ยวมาขูดชีสกันนะคะ เพราะว่าซื้อแบบที่ไม่ได้ขูดมาเนาะ ไอ้ที่ขูดแบบนี้อันดีๆก็อยู่ชั้นใต้ดินนะคะ ขี้เกียจลงไปเอาเนาะ เอาอันนี้แหละ นี่เนาะ ก็ขูดไปเลยค่ะ อันนี้จะไว้ฝากให้พี่สะใภ้นะคะ ให้เขาลองชิมดูเนาะ พี่สะใภ้เขาจะดูวิดีโอทุกวิดีโอเลยนะคะ แล้วบางทีเขาก็จะมีคำถามมาถาม ว่าเธอใส่อะไรลงไป พอดีเขาฟังไม่รู้เรื่องเนาะ ทำเป็นของฝากก็ได้นะคะ เสียดายใบเพสโต้ เอ้ยไม่ใช่ใบกระเทียมป่าเที่ยวนี้ไม่อ่อนมาก นี่เป็นของฝากก็ได้น่ารักดีเห็นไหม เป็นชีสที่ขูดนะคะ สาวก็จะใส่ลงไปในนี้เลย แล้วก็เพิ่มชีสอีก ชอบชีสเยอะๆ พาร์เมซานชีสจะอร่อยนะคะ อันนี้เนาะ จะแพงหน่อยแต่ว่าอร่อยดีค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพสโต้ ก็ได้เยอะเลยเนาะ อันนี้เป็นแบบที่จะแช่ตู้เย็นไว้นะคะ ก็ยังไม่ใส่ชีสนะ อันนี้ก็จะเอาไปฝากพี่สะใภ้นะคะ ให้เขาลองก็ยังไม่ได้ใส่ชีสเหมือนกันค่ะ แล้วที่เหลือสาวก็มาปรุงเพิ่มก็คือใส่น้ำมันมะกอกเพิ่ม แล้วก็ใส่ ผงเม็ดถั่วอัลมอนด์นะคะ แล้วก็ใส่ปรุงรสเพิ่มเนาะ พริกไทยเกลือ แล้วก็น้ำมันมะกอกนะคะ แล้วก็อันนี้จะมีชีสอยู่ในนี้ด้วยเนาะ จะเป็นพาร์เมซานชีสนะคะ เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็นูเดิลก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คืออันนี้เนาะ ต้มเสร็จแล้วก็มาทานด้วยกันค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ